อ่าว่าไงทุกคน วันนี้ช่อง เอช เอช มายคราฟ เรือรบมีกลุ่ม Facebook แล้วนะ เขาจะส่งภาพอะไรส่งมาได้เลย อ่า แล้วก็อาจจะรายงานเรื่องการแจกแมปในนั้นด้วยนะผมนะ ว่าคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว โอเค มันก็ไม่มีอะไรมากผมนะ ผมต้องไปรบแล้ว โชคดีนะครับทุกคน ไป กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมนะ วันนี้เราอยู่กับเกม Battle Ship หรือเปล่านะผมนะ เกมสงครามเรือรบผมนะ อ่า มันเอาจริงๆเถอะ เล่นมาเป็นเดือนอะแต่พูดชื่ออังกฤษมันแทบไม่ถูก <laughs> โอเคผมนะมา ซึ่งเกมนี้ผมนะได้ทำการอัปเดตใหม่ผมนะเรียกได้ว่าอัปเดตแบบเอออัปเดตครั้งใหญ่เลยแหละเอาง่ายๆ ตรงเดี๋ยวเราจะมาไล่แต่ละอันแต่ละอันไปผมนะมา อัปเดตครั้งแรกก็ผมนะ อัปเดตของส่วนของเรื่องการตั้งค่าผมนะ อ่า เห็นไหมกราฟิกอะ ปกติมันจะมีแค่ต่ำเฉลี่ยแล้วก็สูงผมนะ แต่คราวนี้มีโพสคือแบบอาจจะเป็นแบบว่า การการแบบตั้งค่าแบบกราฟิกแบบโคตรสวยผมนะแบบสวยโคตรโคตรนะผมนะ แต่ผมไม่อยากจะปรับหรอกเพราะว่าอะไรเหรอ แค่ระดับต่ำที่อัดวิดีโอผมก็หายเป็นสิบกว่ารอบแล้วแหละเอาจริงๆ แล้วก็อาจจะแบบเพิ่มนู่นนี่นั่นเข้ามาผมนะ มีชุมชน มีบัญชีซึ่งผมก็เชื่อเออเชื่อมต่อกับ Facebook เรียบร้อยผมนะ แล้วก็ เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมีแบบว่าไอ้ปกติเวลาเราเล่นเนี่ย มันจะมีแค่เออ ที่ดักจรวดก็คือแบบเวลาปล่อยเวลาแบบใช้ทีอ่ะ และ missile ที่เล็งมาหาเราอ่ะมันจะไปโอ้ผมนะ มันจะแบบไปที่อื่นเนาะ แล้วก็ชุดซ่อมเนี่ยก็คือซ่อมเรือเนาะแต่คราวนี้มันได้เพิ่มแบบว่า สำรองกระสุนนะผมนะ มันคืออะไรไม่รู้ เดี๋ยวผมขอซื้อมาก่อนนะผมนะ เราจะไปลองด้วยกันเลยเนาะ โอเค อัปเดตรอบแรกไปแล้วผมนะ อัปเดตรอบที่สองผมนะ เรียกว่าผมก็รอคอยมาตั้งนานเลยแหละ เอาง่ายๆ ก็คือแบบ อ่ะ สมมตินะผมนะ ที่ยิงลูกระเบิดใต้น้ำนะผมนะ อ่ะ ตอนแรกมันมีแค่เออยี่สิบ ยี่สิบลูกนะผมนะ ก็คือยิงได้ยี่สิบครั้ง แต่คราวนี้สามารถอัปเกรดแบบว่าเพิ่มแบบ ให้กระสุนเนี่ยมันเยอะกว่าเดิมได้ผมนะ เรียกว่าผมรอมาเป็นปีเลยแหละ เกมเรือรบเอ้ย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินหรืออะไรก็ตามผมนะ ก็สามารถอัปเกรดเพิ่มได้ผมนะ แต่เฮลิคอปเตอร์ยังเหมือนเดิมนะ ใช้ได้แค่รอบเดียวแหละ ไม่ว่าจะเป็น missile ก็เพิ่มได้ตอร์ปิโดก็เพิ่มได้ผมนะ เรียกเรียกได้ว่าถ้าใครสายเรือดำน้ำเนี่ย รอมานานเลยผมนะ แล้วก็มาสามารถ มันก็เพิ่มได้แหละ เอาง่ายๆอ่ะ อ่ามัน โอเคมันก็เพิ่มได้แหละอ่ะจริงๆ ก็รอมาตั้งนานอ่ะเออ แล้วก็อัปเดตครั้งที่สามผมนะก็คือได้ทำการเพิ่มของ map ใหม่เข้ามาผมนะอ่านี่เลยเมืองที่สาบสูญนะผมนะ ซึ่งที่จริงผมอัดไปแล้วแหละรอบหนึ่งแต่ที่อัดวิดีโอหายอ่ะเออ เดี๋ยวจะขอแบ่งไปอีกรอบหนึ่งนะผมนะ แล้วก็เมืองที่สาบสูญเนี่ยมันจะมีเอ่อคอร์นาโดด้วยผมนะเอามาทำไมวะ เขาสู้กันอยู่ดีๆครั้งหนึ่งผมไปเล่นโอ้โหเกือบโดนคอร์นาโดเต็มๆอ่ะผมว่าอยู่เลือดหายไปไหนโอ้ โอเคครับผมนะพร้อมกันยังครับผมนะเดี๋ยวเราจะไปเล่นกับบอทก่อนนะผมนะเมื่อพร้อมแล้วก็ let's go ก็ไม่อยู่ในเกมกันแล้วนะผมนะ โอเคไอช่วงตอนต้นเนี่ยคือผมอัดตอนเช้านะครั้งนี้ผมมาอัดตอนบ่ายเนาะ มา อ่านี่ก็คือก็เป็นสภาพแมปใหม่ผมนะอันนี้ผมอยู่ในโหมดเล่นกับบอทนะผมนะ ก็มันอาจจะขับเออแดกหน่อย นั่นก็คือคอร์นาโดผมนะ ผมลองเอาเออเครื่องบินเนี่ยบินเข้าไปดูแล้วนะก็โอ้โห เลือดของเครื่องบินเนี่ย หายเป็นว่าเล่นเลยผมนะ โอเคหักขวาหน่อย แมปใหม่นี่ค่อนข้างจะแหลกก็ผมนะบอกคำเดียว ผมนี่เสียวที่อัดวิดีโอหายตลอดอะ ต้องจับตลอดเลยอะเอาจริงๆหายได้ทุกเมื่อ แมปนี้มันแบบผมรู้สึกว่ามันแหลกกว่าของไอ้นั่นอีกอะ แหลกกว่าแมป พายุอะง่ายๆอะมันยังแหลกกว่าอีกอะ อันนี้ความความคิดเห็นส่วนตัวผมนะ ผมเสียวที่อัดวิดีโอหายมากอะตอนนี้ ไปยิง เพื่อนอย่าขวาง ปาก มาสวย บอทลาดอีกบอทลาดคิว แต่ไม่เป็นไรเราเพียงแค่มาดูสภาพแมปกลับมาเล่นนะผมนะ ก็จะเห็นว่าตึกนี้แบบ เยอะแยะเยอะๆเลยฮะโคตรเยอะเลย ยิงได้นะยิงให้มันถล่มได้ แต่ผมคงไม่นั่งมาทนยิงหรอกเอาจริงๆ อ่านั่นคือคอนนาโดผมนะผมจะลองเข้าไปดูเนาะ เดี๋ยวจะเข้าไปให้ดูเลยเดี๋ยวเราแป๊บนึงนะผมนะนี่มันเพื่อนอยู่วะ โอเคผมนะผมก็ว่าอยู่ทำไมตอนนั้นเลือดผมหายไปไหนผมนะ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในกลางดงพายุแล้วผมนะโอ้โหเลือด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 โอ้โห ว้าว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 หายเลยหายเป็นกอง เลือดแบบ ก็คืออย่าเข้าใกล้พายุเลยครับแบบนี้ ไม่งั้นเลือดคุณแบบหายไปฟรีๆอ่ะ ไป อีกทางให้ฮอเข้าหน่อย หย่อนระเบิด เป็นยังไงบ้าง ช่วยได้เยอะเลย ดี ถ้าดีกว่านั้นนะ เอา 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 ไม่ต้องเอา missile ไปหรอก missile ช่วยอะไรไม่ได้ เจาะไม่เข้า แล้วก็จะเห็นว่าเกมเนี่ยมันแบบว่า มันอัปเดตเรื่องของแบบว่าปุ่มอะไรเนี่ย ลักษณะไอ้มันอะเปลี่ยนไปหมดแล้วนะ ตาย ไม่ได้คิวเลยบอทลาดหมดเลย ตัวไหนมันลาดเนี่ย ว่าขวามือผม ขอหน่อยเถอะสักคิวหนึ่ง โอ้โห โดนลาดตลอดเลยบอทเวน บอท บอทแบบนักลาดในตำนานอะ นะนะเห็นไหมตึกถล่มได้ผมนะ ตึกมันสามารถถล่มได้ เป้าซ้อมยิงชั้นดีอะนะถล่มไปแล้ว แต่ถ้า อย่าหวังนะผมนะว่าจะเอาแบบเครื่องบินมาบินในนี้นะ บินยากจัด เพราะว่าตึกสิ่งกีดขวางมันอย่างเยอะเลยครับ เอาจริงๆ โอเค แล้วก็ เดี๋ยวแบบว่าเห็นไหมครับว่า เกมมันเนี่ยแบบอัปเดตแบบหลายเรื่องอยู่นะ เอาจริงๆอ่ะ กราฟิกมันสวยขึ้นเลย ไม่ไหวชนมันเลยแล้วกัน อืม ชนมันซะเลยไม่ได้คิวนี่นะ ชนลำนี้เลย ชนไปเลยไม่เป็นไรหรอก โอเคครับผมนะ ก็แมปใหม่เนี่ยก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะ ก็ ถามจริงๆเถอะ สวยไปไหน สวยจนแหลก ช่วงเช้าผมอัดประมาณสองรอบอะที่อัดที่อัดวิดีโอหายตลอดเลยผมนะ โอเค ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะผมนะ อ๋อแหลกลา ก็โอเค มันก็แบบว่าเปลี่ยนอะไรไปหมดเลยเนาะ ก็ มันก็ทำให้เกมสวยขึ้นอะไรขึ้นนะผมนะ โอเค ก็อันนี้อาจจะเป็นการอัปเดตคร่าวๆนะ โอเค แล้วก็มันจะมีอีกอย่างหนึ่งนะ ซึ่งเลเวลผมยัง เลเวลผมอะยังไม่ถึงกับผมนะ มันจะมีเขาว่ามันมี missile เข้ามาใหม่อะผมนะ ที่มันเนี่ยเนี่ยเนี่ยเออลำนี้เนี่ย ที่ว่ามันปล่อยใต้น้ำได้ผมนะ ก็อ้ออย่าให้เจอเลย ขอร้อง ถ้ามันปล่อยใต้น้ำได้จริงๆนะ ยอม ยากอะง่ายๆอะ ดำน้ำแล้วปล่อยใต้น้ำได้อะ หายากอะเออ แล้วก็ไอ้ลำนี้ผมเพิ่งมาเห็น แต่เฟียวนะ หรือผมอาจจะเห็นตั้งนานแล้วแหละเอาจริงๆ ไอ้แบตเตอรี่แบบ มันคือ missile แบบใหม่ ผมจะลองดูว่ามันมีใน shop ป่ะฮะ อันนี้ ดูมันในเนี้ยแหละเอา ดูใน shop อะ เวลผมมันต้องไอ้นี่ก่อนอะ เวลผมต้องสูงกว่านี้ก่อน โอเค ก็เลเวลผมมันยังไม่ถึงอะเนาะ ง่ายๆ โอเค มา ก็ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะผมนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปผมนะ สำหรับเกมนี้ปกตินานๆมาครั้งหนึ่งคราวนี้นานๆมาครั้งหนึ่งแล้วผมนะ ก็เพราะว่า กราฟิกมันได้ทำการอัปเดตอีกแล้วนะ คือง่ายๆกว่าผมจะอัดได้นี่ก็นานเติบอยู่ โอเคผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ปิดเพียงเท่านี้ก่อนนะผมนะ บ๊ายบาย